สวัสดีจ้าเพื่อนๆนะคะ วันนี้นะคะก็เป็นวัน Army Day นะคะ อ๋อช่วงบ่ายนะคะ เราก็มีโอกาสนะคะได้มา เที่ยวชมนะคะ งาน วันทหารของเขานะคะ ซึ่งผ่านมาเป็นอาทิตย์แล้วนะคะ แต่เรา มาลงนะคะวันนี้นะคะ อันนี้นะคะก็จะมีการจัดกิจกรรมนะคะ ให้ เด็กๆนะคะได้ เล่นนะคะ ในการปีนเขานะคะ แล้วก็ ซ้อมยิงปืนนะคะ แล้วก็มี ขับเครื่องบินโชว์นะคะ เด็กๆนะคะ ก็จะมีบูธนะคะ แต่ละบูธของทหารนะคะ ก็จะมีการตรวจร่างกายนะคะ การ เตรียมนะคะ เข้าทหารนะคะ แล้วก็การ มีรถถังนะคะ ให้เด็กๆเข้าไปชมนะคะ เราก็เดินนะคะดูรอบๆนะคะ การจัดงานนะคะของอังกฤษนะคะ ก็จัดได้ดีนะคะ ก็เหมือน แถวบ้านเรานะคะ ถ้าจะเป็น <coughs> งานเกี่ยวกับ วันทหารหรือวันอะไรนะคะ ก็จะมี จัดให้เด็กๆได้ชมนะคะ อันนี้ก็จะมีดนตรีนะคะให้ ชาวบ้านนะคะ แล้วก็เด็กๆนะคะได้มาฟังนะคะ มีฮาร์เลย์นะคะของ รถ มอเตอร์ไซค์นะคะ ก็ มีมาจอดให้เด็กนะคะได้ดูนะคะ อันนี้บริเวณรอบๆนะจัดตั้งแต่ฝั่งทางนู้นนะคะ จนไล่มาถึงฝั่งข้างนี้นะคะ ข้ามสะพานมาก็จะเป็น <coughs> รถทหารนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหน่วยแพทย์นะคะของทหารนะคะ อันนี้นะคะ เด็กๆอยากศึกษานะคะ ตับไตไส้พุงต่างๆก็เข้าไปชมนะ ตัวนี้ก็จะเป็น ambulance นะคะ ก็คือการรักษาความปลอดภัยนะคะ ดูแลนะคะเผื่อ คนในงานนะคะ ได้รับบาดเจ็บหรือว่า เกิดอุบัติเหตุอะไรนะคะตัวนี้นะคะแล้วเราก็จะเดินเข้าไปในซุ้มข้างในนะคะ อันนี้เขาก็จัดรอบๆนะคะ ไปถามเกี่ยวกับ กิจกรรมต่างๆนะคะของวันทหารนะคะแล้วก็เขาจะมีขายบัตรคอนเสิร์ตนะคะ ว่ามีคอนเสิร์ต คนไหนนะคะวันไหนนะคะ ก็จะมีมานะคะ อันนี้ก็จะเป็นธงเวลแล้วก็อังกฤษนะคะ นี้เราก็เดินมาอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ก็จะเป็น รถถังนะคะ ให้เด็กได้เข้าไปดูนะคะว่า เขามีกิจกรรมข้างใน รถถังมีอะไรบ้างนะคะ อันนี้ก็ จะเป็นสวนสาธารณะนะคะ เขาก็จะจัดนะคะ ใกล้ๆนะคะบริเวณ shopping mall นะคะเพราะว่าคนที่มา ซื้อของนะคะจะได้แวะชม นะคะ ตัวนี้ เดินไปรอบๆนะคะเดินดูนะคะว่า เขาทำอะไรกันบ้างนะคะกิจกรรมในวันทหารนะคะ อันนี้ก็จะมีฮาร์เลย์นะคะเขาจะมีโชว์ฮาร์เลย์นะคะให้กับเด็กๆนะคะที่เข้ามาชม เกี่ยวกับการโชว์ต่างๆนะของทหารนะคะแล้วก็จะมีฮาร์เลย์นะคะ มาจอดให้เด็กๆได้ขึ้นนะคะขึ้นขี่ได้นะคะ แล้วก็ถ่ายรูปได้จ้า บรรยากาศก็ดีนะคะไม่ร้อน นะแล้วก็เย็นๆนะคะลมเย็นสบายจ้า เด็กก็ชอบนะมาดูเกี่ยวกับรถมอเตอร์ไซค์นะคะแล้วก็การ ละเล่นต่างๆนะคะที่ก็จัดเป็นซุ้มเป็นซุ้มนะคะแต่เราไม่ได้เข้าไปถ่ายทั้งหมดนะคะ ตัวนี้นะก็จะเป็นกิจกรรมวันทหารจ้า อันนี้เป็นรถที่เขาประดิษฐ์เองนะคะ ทำขึ้นเองจ้า เก่งนะคะฝรั่งทำเองทุกอย่าง นะคะผลิตรถเองทำเองขับเองนะคะ ที่นี่นะคะเขาก็ มีใบอนุญาตนะคะ ถ้าใครต้อง จะผลิตอะไรนะคะก็ต้องมีคุณภาพมากน้อยขนาดไหนนะคะ เขาก็มีใบอนุญาตของเขาจ้า chopper